ครับวันนี้เราได้สั่งของทางไปรษณีย์มานะครับ ตอนนี้เราจะเปิดเช็คดูว่าข้างในมีของครบไหมนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องแกะดูในกล่องก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายไหมกล่อง ปกติดีนะครับ ไม่มีบุบไม่มี ยู่นะครับ จะต้องดูของข้างในก่อนนะครับ ข้างในแพ็คมาดีนะครับห่อมาเรียบร้อยดีครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรในนี้มั่ง ได้ตามที่ออเดอร์ไหมครับ อันแรก คือที่ยึดนะครับ แล้วก็มี สายเบรกนะครับ แล้วก็มี ตัวสวิตช์กุญแจนะครับ ก็มีตัว คันเร่งนะครับ ตัวเร่ง อันนี้ก็เป็น กล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุม นี่ครับตัวหลักก็คือมอเตอร์ สภาพโอเคอยู่นะครับ ต่อไปเป็น ตัวนี้เป็นเพลา ล้อนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า อันนี้คือ ชุดฟรีนะครับ ชุดฟรีโซ่นะครับ แล้วก็มีโซ่มาให้นะครับ ยาวประมาณ เกือบฟุตนะครับ แล้วก็ มี แจ็คเอาไว้ใส่ชาร์จนะครับ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ ครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกน็อตต่างๆ แล้วก็แจ็คนะครับ แจ็ค เสียบต่อ โอเค เราจะมานับดูว่าของ 14 ชิ้น 12 ชิ้นที่ว่านี้ครบไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ชิ้น โอเค ครบนะครับ โอเค เป็นนั้นว่าการสั่งของครั้งนี้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ